อ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลนะครับจากทีมสีแดงสาวน้อยเพชรแพงครับ
นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมศรีสะเกษสุภูสุคนเด้อนะครับผมผู้ใดเบิ่งรายการหมอลำไอดอลขอเสียงสวดๆแน่เร็ว
สุดยอดเลยนะครับแชมป์รายการหมอลำไอดอลซีซั่น1ซีซั่นแรกเนาะ
ใช่ครับคนแรกของประเทศไทยครับ
แมนครับจากทีมสีแดงครับคุ้มทุกกังวลของพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเฮาเนาะนะครับดีใจพี่น้องมือนี้ถือว่าขึ้นเวทีมือแรกยังเป็นทางการ
ดีใจครับมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับผมบอสโจให้โอกาสออกได้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนครับวันนี้เวทีนี้ศิลปินรับเชิญน้องออฟครับวันที่2เป็นคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรวันที่3พี่เพชรสหรัฐ
โอ้
นะครับฝากพี่น้องครับไปว่าหอดจอดมาถึงซื้อบัตรเข้าชมในกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
สุดดินต่อ
มาแล้วพี่น้องมาแล
และได้ยิ้นเสียงนกกูเก
ว อ๊อฟสุรพล แชมป์หมอลำไอดอลค่ะพี่น้องวันนี้มารับเชิญสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะคะ
โอ้ยชื่อ เจ้า
มาเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ได้รับตำแหน่ง
แม่นเต้ามาซึ่งเจ้า
แชมป์หมอลำไอดอลนะคะ
แม่นเต้าคืนโอ้ย
พอกับผลงานกลอนลำกลอนแรกค่ะ
นอโอ้
วอนจะพอพระล้านชัยค่ะ
ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา ออบสุรพลหมอลำไอดอลสวัสดีพี่น้องครับ จงโอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรกับเพลงอันกินอันนอนกับเพลงอันกินอันนอนคนใจคนจรให้กับเมืองร้อยเอ็ดฝากใจกับเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเอ็ดลูกพ่อพระลานชัยเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงของพี่นายส่งตามสายลม
ป้อนแล้วพี่น้องป้อนแล้ว
โอ้ยนางสาธุเด้อขอจงโมทนาน้ำขององค์คาถาที่ท้องน้ำของที่มีพลังเจ้าลืมเพิ่งแล้วแต่นี้ช่วยดีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนมาเก็บกินทุกร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เห็นข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดินสุขสมเพื่อเคียงคู่องค์พ่อที่ลูกตาลูกคงลืมท้องทุ่งนาแผ่นดินน้ำตาอยู่ลำจับถิ่นช่วยดีเจ้าพ่อมาให้สักช่วยตามคนรักให้กลับมาได้ไวช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนรอมา ลูกลงในเกี่ยวนั่งได้เกี่ยวของเดียวแลมองนี้แต่จ้องคอยพอนั่งได้เกี่ยวของเดียวแลมองนี้แต่จ้องคอยพอรอตะวันจากบ้านทางแล้วแต่คอยทุกก็น้อยเกี่ยวในผู้เข้าไปยังเขาบักไปเขาสั่งฟ้าอะไรใครน้องใครเขาไปเขาบักละน้องน้ำตาแต่ห่วงมันแต่ลืมทุกใจเบื่อมันทำมันทองบอกจะวอนจะบอกให้เขาขึ้นมาหน้าไม่ไหวแล้วบ่มีคนให้ขอที่ขึ้นถึงบ้านเจ้ากลับมาพี่พึ่งคืนบ้านเก่าเฮาพบกับเจ้าคงพอไม่สักวันเป็นหลักคาเฮือนมีเมืองให้น้ำเออ นิ่งเมืองให้น้องเออ สานต่อผลงานก่อนลำอีกหนึ่งผลงานก่อนลำก็แล้วกันนะครับฝากโกดใจคิดถึง ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจำเมื่อหวนเขามาเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พันลืมแค้นแสนละอา ฟังดีๆที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เลือดเข้าตาเดินได้นะคิดไปได้ หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของผมขาดแล้วสุดคุ้มผมคือลูกหญิงคนอื่นและหาบาปบาไปยังนอกของกันห้วยก็บาดเจ็บแต่เขาท้องการลงมาก็ปล่อยยังเหลือน้อยเท่าอีกคุณหักถึงของก็ลืมว่าได้ที่มางอดยากอนวอนให้ความเมตตาเธอจะรักมากที่จึงหึงหวงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบทำกันอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวีขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ลำพังมาอ่อยมาอ่อนลำพังมาอ่อยมาอ่อนมาวันขอตั้งใจไม่ฝากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าให้บอกโอที่บอกสวนน้ำตะวันกาตะวันแดงแดงถึงความแข็งแรงบวกคุณบวกที่เสียงบางที่บางคนเจ้าไม่ได้ แต่หากหัวใจ คิดถึงน้องเอ ขอบพระคุณครับเอายาวกันต่อพี่น้อง ขอเสียงแม่ห่างได้เลย ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมของออฟนะครับเองนั่นก็คือเพลงรอรักที่ภูกระดึงนะครับผมฝากพี่น้องกันเด้อ
ซิงเกิลแรกนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
รอรักที่ภูกระดึงครับ
ละเสียงลมตูนต่ำตึง
มาแล้วพี่น้องมา
ผู้กระดึ งอายท่าอยู่ ละใบไม้คูนอหล่นลวงกาเบาทวงดอกตึงเติง
รอรักที่ภูกระดึงนะคะซิงเกิล
ละสัญญาหักบนเรื
แรกซิงเกิลใหม่ นะคะของน้องอ๊อฟสุรพลนะคะ
อน น้องบ่จือน้อจดจำเอ
จากรายการหมอลำไอดอลนะคะพี่น้อง
ละกำเอียงนอใจ หักมาลายนอไม้ มัง บ่สมแหงที่เฮาสร้างยางขึ้นภูจนขาลอย ละลายกิโล บ่แม่นน้อย เลยลืมจอย บ่เต้ามา นางเอ้ยโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ย ละนา เอาจวดพี่น้อง โอ้ยนางฟ้าห้องบางดังมาวันวอนฟ้าห้องบางกระดังมาวันวอนเจ้าผู้คำคำสอนบ่เคยย้อนอยากนำเด็กก่อนนำให้อายลืมย้ำหิมจนมาเป็นตาคิวลมลงแห้งลาเดือนตุลาสองเขาไปเที่ยวลมหนาวบ้านดาวสองเขาไปเที่ยวพากันเดินรอเลี้ยวอย่างขึ้นห้องภูหัวใจคูบนภูกระดึงยังคิดถึงความรักครั้งก่อนมันเคยขอวอนให้เจ้ามาจำเขาจะรักสองเราให้บังคมให้ถึงเสียงคนอื่นดังไปวันก่อนวันก่อนละวัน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 ก่อนละวัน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 ในครั้งวันวันคือได้ยินภูกระดึงเป็นที่ขึ้นสาต้องน้องเสียงจนมานั่งใจบ่ไปขึ้นหา คิดฮอดละผู้เศร้าเมืองเลยผู้ยิ้มเปื่อยๆให้อายเมื่อนั้น ที่นี้ไปอยู่ใส่กันคิดฮอดเมื่อนั้นอยู่เทิงภูกระดึงสายลมพัดมาถึงยืนก็แค่บอกความคิดถึงและน้ำซึ้งก็แค่ฟ้าลมลมและน้ำซึ้ง ก็แค่ฟ้าลมลม น้องจ๋าลมพัดอยู่ไอ้พาเดินผู้ลมถูลมหับสายลมตัวดังเขา ป่าบุญมาพระบุญป่าบุญมาพระบุญป่าบุญมาพระรักต่อใส่ใจถึงมาไม่หักตัวลงจริงคือจะตายชีวิตของใจเฮาสิ้นผู้ใดยินใจมันคือเป็นลือหรือองลงเป็นเสวเสวกระลงในตัวเวกระลงในตัวเวกระลงในตัวเวเจ้าบ่ถึงกับใจเคยอยู่ไกลกอดอุ่นเคียงคอในเคียงใจได้น้องไอ้ไว้ขึ้นทางที คนดีที่อ้ายนั้นเคยเธอทูนโอ้แม่เนื้อยอดประคุณคนอายรอเคยหักไปแล้วก็มีแต่แนวที่ได้คือต่อคิดอายอยู่พุ่นใจอายอยู่พุ่นห่างเพียงกายพอฝากลงบอกสาวในน้องบ่มีคนรองคนภูกระดึงไอ้นี้นั้นยังคิดถึงภูกระดึงแห่งความหลัง ไหลหลังกะไหลหลังยมย้อนไหลหลังกะไหลหลังยมย้อนนะเยอดต้นต้องหัวใจขึ้นมาหายไวๆขึ้นมาหายไวๆจะน้องหัวใจให้อายน้องละเบอรอเธอมาเด้อนางรอรอเธอมาเด้อนางรอฝรั่งเล่มองมีอยู่เคียงอ่างน้ำผาลมสักภูกระดึงมองนี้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 โอ้มองนี้ได้ยังรอโอ้ยนั่นละนอคิดต่ออยู่เด้อไอ้ยังรอเธออยู่เด้อนอ อยู่เด้อน้องเอ๋ย อีกหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายกันแล้วกันครับผม